ลูกค้าหามาเยอะนะครับ เป็นตัวขายดีที่สุดในปีนี้นะครับสำหรับ 36 แรงม้านะฮะ นะครับ แรงๆครับ ตัวนี้สวยๆนะครับ ใครที่อยากเอาไปตัดหญ้านะครับ จากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้นะครับนัดเอารถคูโบต้านะครับ L3608 ตัว DT นะครับ ตัวนี้เสากลมทั้งหมดนะครับ มารีวิวทดสอบระบบให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ราคาเริ่มต้นเพียง 255,000 บาทนะครับ แล้วก็ 299,000 นะครับ มี 3 คันนะครับ 2 ราคาไปช่างน้อยครับ เริ่มต้นจากคันแรกนะครับ ตัวนี้สวยๆครับ บิ้วใหม่เช็คสภาพใหม่ครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเหมือนรถใหม่มากๆนะครับ ใครที่มีงบนะครับ อยากได้รถไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับ ใบมีดดินหน้า แล้วก็จะเป็นผานพรวนนะครับ 5 ใบ 22 นิ้วนะครับ FC ท่านใดสนใจนะครับ คันนี้ราคาเพียง 299,000 บาทนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ คันนี้รถจดทะเบียนในปี 54 นะครับ รถจดทะเบียนปี 54 นะครับ โฟวิวครับ โฟวินทำงานชัดเจนนะครับ ตัวนี้นะครับ ใครไม่อยากได้ท่อลั่นนะครับ ไม่อยากได้ท่อดังนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนท่อได้นะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนได้ ตรงนี้ต้องบอกว่าคุ้มๆนะครับ ราคานี้เช็คใหม่ของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับ เครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับ รถที่ปรับบิ้วสภาพนะครับ เรามีประกันเครื่องยนต์ให้ 3 เดือนนะครับ หลังการขายนะครับ และคันนี้นะครับนะแถมฟรีเลย จัดส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกครับ สวยๆสภาพพร้อมใช้งานครับ ตัวนี้เป็น 36 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ 3 สูบนะครับ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบ Direct Injection ครับ คันนี้ราคา 299,000 บาทนะครับ สวยๆครับ สวยๆ พร้อมใช้เลยนะครับ ไปอีกน้อย ไปอีก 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 นู่นจอดนู่นเลยก็ได้ นะครับเนี่ยครับ ระบบไฮดรอลิกต่างๆไวนะครับ ขึ้นลง น้อย น้อยเอาแบบจอดที่ว่าจอดนู่นเลยแล้วเรามารีวิวคันต่อไปแล้วให้มันแบบ ต่อเนื่องเลยนะครับ โอเค มาดูท้ายนะครับ ทุกรายละเอียดนะครับ ชัดเจนทุกจุดนะครับณัฐแทรกเตอร์นะครับ เรารีวิวนะครับ นั่งอยู่บ้านนะครับ ดูรถที่บ้านนะครับ เหมือนเรามาลองขับมาทดสอบด้วยตัวเองนะครับ รถเราทดสอบหน้างานจริงนะครับ สวยจริงนะครับ ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ ไม่มีจกตาครับนะครับ น้ำมันเครื่องกรองไฮดรอลิกนะครับ น้ำมันไฮดรอลิกตัวนี้ เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับใสๆนะครับ พร้อมใช้ครับ คันนี้ 2,000 กับ 87 ชั่วโมงการทำงานนะครับ ไมล์แท้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 นะครับ ตัวนี้ไมล์ชั่วโมงน่าจะขาดมานะครับ รถ 10 ปี ยกล้อครับ ซ้ายขวา เร่งเครื่อง ไม่ดันครับ เรามาดูเครื่องยนต์ครับ จบไปนะครับสำหรับคันแรกนะครับ สวยๆนะครับ เช็คสภาพพร้อมใช้ พร้อมส่งได้เลยนะครับ คันนี้เป็นคันที่1นะครับ เป็นคันที่1ราคา 299,000 บาท คลิปนี้นะครับถ่ายในวันพุธนะครับที่ 23 นะครับ สิงหาคม 2566 นะครับเดี๋ยวไปดูคันที่ 2 กันนะครับนะครับ มาชมสำหรับคันที่ 2 นะครับ L3608 ตัวนี้ เป็นปี 54 เหมือนกันนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ รถคันนี้ก็ปรับสภาพแล้วสวยๆเช่นกันนะครับ ราคา 299,000 บาทนะครับ ราคาเดียวกันกับคันที่แล้วนะครับ เป็นรถบิ้วนะครับ รถเช็คสภาพพร้อมใช้นะคันนี้นะ โฟวิวครับชัดเจนนะครับนะครับระบบต่างๆนะครับโฟวิวไม่ลั่นไม่ดอนนะครับ ตรงนี้นะครับ ไถแบบดันๆแบบสะใจไปเลยครับดุดันไม่เกรงใจใครครับ ตัวนี้คูโบต้า L3608 รุ่นนิยมใช้นะครับ หรือใครที่ต้องการเอาไปตัดหญ้านะครับ ไว้ใช้ตัดหญ้าก็ได้นะครับ เราก็สามารถเกาะหางตัดหญ้าขนาดเมตร 20ได้นะครับ เป็นรุ่นที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับ 36 แรงม้านะครับ เป็นรถยอดนิยมใช้ของคูโบต้าเลยนะครับ งบในระดับกลางๆนะครับ เราสามารถเอาไปรับจ้างไปลุยนาลุยหล่มได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นรถ 36 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์เป็น 3 สูบนะครับ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ส่วนระบบเกียร์เป็น 8 เกียร์เดินหน้านะครับ 8 เกียร์ถอยหลังนะครับทำงานค่อนข้างที่จะไวครับ และคล่องตัวนะครับสำหรับเจ้า 36 แรงนะครับ ลูกค้าหามาเยอะนะครับ เป็นตัวขายดีที่สุดในปีนี้นะครับสำหรับ 36 แรงม้านะฮะ ชัดเจนทุกจุดครับ 299,000 บาทครับคันนี้นะ มาชมสภาพใกล้ๆครับ ผาน 5 เหมือนกันครับ ความแตกต่างนะครับ หลังผานจะต่างกันนะฮะ สุดท้ายไฟเลี้ยวไฟสปอตไลท์ครับ แผ่นหลังคานะครับ ตัวนี้คือใหม่ทั้งหมดนะครับ สีเก็บใหม่ สติกเกอร์เก็บใหม่ครับ คันนี้ชั่วโมงอยู่ที่ 1,535 ชั่วโมงการทำงานนะครับ ปี 54 นะครับ เป็นกองตรงนะครับ เป็นรุ่นกองตรงแล้วนะครับ ไม่ใช่กองกลวยนะครับ ตรงนี้ สวยๆครับ เยี่ยมครับ ชัดเจนนะครับ คันที่2นะครับสำหรับคันนี้เป็น L3608 ตัว DT ปี 54 นะครับ เน้นย้ำราคาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ราคาอยู่ที่ 299,000 บาท เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ ราคานี้รวมจัดส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ ดูนะครับ สายไฮดรอลิกนะครับ แป๊บไฮดรอลิกนะครับ รถบิ้วใหม่เช็คใหม่แล้วเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ พวกซีลล้อหน้าคานหน้านะครับ เช็คเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ ไปดูคันที่ 3 คันสุดท้ายกันนะครับ คันนี้ราคาเบาๆอยู่ที่ 255,000 บาทนะครับ ไปชมกันเลย สตาร์ทเลยครับ 255,000 บาทครับ นิ่มๆนะครับใครอยากได้ใส่ท่อเดิมๆเป็นพักเดิมๆแบบนี้ก็ได้นะครับสองคันนั้นก็เอาพักเดิมมาใส่นะครับ ตัวนี้ 255,000 บาทเราขายตามสภาพรีวิวการใช้งานนะครับสำหรับใครที่มีงบไม่เยอะนะครับอยากได้รถ36ไว้ใช้งานตัวนี้ได้ด้านหน้าแล้วก็หาง4หางบุกเบิกนะครับ ดูโฟวิวครับ นะครับชัดเจนเหมือนกันครับคลัตช์ดีนะครับโฟวิวทำงานปกตินะครับ บ่แม่นน้ำมันที่เบิดหรอบ่เอาหางลงแน่เอาหางลงแน่ นะครับ แบตเตอรี่อ่อนหน่อยนึงนะครับเมื่อกี้นะครับ ระบบโฟวิวทำงานปกตินะครับระบบขับเคลื่อนปกตินะครับควันไม่ไหลนะครับ ก็ถือว่าเครื่องเกียร์ดีระบบสมบูรณ์เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราขายตามสภาพนะครับตัวนี้ 255,000 บาทนะครับ สำหรับคันสุดท้ายนะครับเป็นคันที่3 L3608 ขายตามสภาพนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับราคาเพียง 255,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ นะครับ แรงแรงครับตัวนี้สวยๆนะครับใครที่อยากเอาไปตัดหญ้านะครับก็สามารถถอดหางบุกเบิกออกได้นะครับก็สามารถเปลี่ยนกันได้นะครับหางตัดหญ้ามือสองนัดก็มีนะครับ ราคาคุ้มๆครับราคาเบาๆครับตัวนี้นะครับใครที่งบไม่ถึงราคาเก็บงานนะครับถ้าเก็บงานใหม่ก็เอาง่ายครับจาก 255,000 เนาะนัดก็ไปเปลี่ยนยางใหม่4เส้นนะครับเก็บงานทำสีนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวอันนี้ก็คือมาเดิมๆตามสภาพครับ ก็ให้ลูกค้าได้ดูกันว่ารถตามสภาพกับรถเก็บเอ๊ะทำไมบางคนบอกว่าโอ้แพงแพงนะครับแพงทุกอย่างมีต้นทุนครับเนี่ยราคาถูก255นะครับก็ประมาณนี้ครับเราซื้อมาจากบ้านเขาก็แบบนี้นะครับ 4,600 1 ชั่วโมงนะครับ ยางหน้าหมดแล้วนะครับแต่คันนี้ได้ยางหลังดีนะครับยางหลังสวยนะครับ น้ำครับ ชัดเจนนะครับ เครื่องยนต์นะครับไม่หลวมไม่ไอนะครับท่อนคลัตช์ตัดแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ขายตามสภาพนะครับไม่มีการรับประกันหลังการขายนะครับก็คือตามสภาพรีวิวเลยนะครับ 255,000 บาทนะครับสำหรับใครที่มีงบไม่เยอะนะครับอยากได้รถตามสภาพไว้ไปใช้งานแต่ว่าระบบทุกระบบใช้งานได้ปกติทุกระบบเหมือนกันนะครับส่วนใครที่มีงบหน่อยนะครับก็ เพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ เพิ่มอีก 30,000 กว่าบาทก็ได้ยางใหม่นะครับ ยางเนี่ยก็ 20,000 แล้วครับ เก็บงานทำสีก็อีกหมื่นกว่าบาทครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวอีกเช็คคันหน้าอีกนะครับ มันมีต้นทุนนะครับอ่ะก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับพี่ๆ FC ท่านใดที่จะตัดสินใจเลือกนะครับ ตอนนี้ 36 แรงนะครับ เรามีพร้อมขายพร้อมจำหน่ายอยู่ที่ 3 คันนะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานี หรือโทรที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรเบอร์เจนะครับที่ 0633130447 นะครับ เบอร์ที่ 2 สามารถ add ไลน์ได้นะครับ ท้ายคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ